เอายัง
เอาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการของน้องนีนเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวนี่เลยค่ะ มันคือ bath bomb นะคะ เป็น bath bomb ลูกก้อนเมฆนะคะ แล้วเวลา มันลอยนะคะ มันจะเป็นสีๆนะคะ ว่าดูว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะ นี่อย่างนี้นะคะนี่ห้อย นะคะ แต่เราไม่ต้องไปจับมันนะคะ ให้มันลอยไปตามธรรมชาตินะคะ ให้มันตกคลองไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว ขอไปหยิบ bath bomb กันนะคะ ไปเลย นี่นะคะเราหยิบมาแล้วนะคะ นี่แต่ข้างล่างมันจะเป็นสีเรนโบว์นะคะนั่นเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยนะคะ 1 2 3โอ้สวยมากเลยนะคะ ดูสิคะมันละลายนะคะ โอ้ มีฟองนะคะ มีฟองเต็มเลย มันฟูมากเลยนะคะโอ้ดูสิคะ ให้มันมาตรงนี้สิ สวยมากเลยค่ะ <laughs> มือเขียวเลยนะคะ จึ๊บ มีเม็ดเม็ดด้วยค่ะ ดูนะคะมันจะเป็นแบบแข็งๆนะคะ โอ้ย มันจะเป็นแบบแข็งๆนะคะเนี่ย <laughs> มันเป็นครีมเลยค่ะ เราจะลองกดลงไปนะคะ อู้ ลองกดลงไปมันเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ย เราให้มันลอยก่อนนะคะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะอย่างกับลุงกินหนาเมา เราจะแช่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราจะให้มันมาทางนี้นะคะ นี่ ดูสิคะสวยมากเลยนะคะถ้าใครบอกว่าสวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ดูสิคะ อู้หู จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  นี่นะคะเฮ้ยสีเข้มกว่าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันละลายก่อนนะคะ เราจะได้เอามาผสมสีกัน ให้มันทั่วๆนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ต้องตีอย่างนี้นะคะ เพราะมันช้านะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ มันละลายนะคะ แล้วมันจะเป็นสีเรนโบว์นะคะ ให้มันลอยไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามจับนะคะ ไม่งั้นมันจะสีเน่าๆนะคะ ดูสิคะสีมันสวยมากเลยนะคะ อย่างการระบาย ออกมานะคะเหมือนน้ำมันเลยนะคะโหดูข้างล่างสิคะ ข้างล่างสวยมากเลยค่ะ ข้างล่าง เป็นสีเรนโบว์เลยนะคะ ข้างล่างของมันนะคะแต่มันเริ่มเล็กแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมันเป็นเริ่มสีแล้วนะคะแล้วบอสบอมเราก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวอันก็จิ้งจิ้มเข้านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูน้ำเลยค่ะมานี่ดู นี่ดูสิคะ เดินน้ำเน่าเลยนะคะ เพราะเราผสมกันนะคะเพราะว่าเราทำอย่างนี้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้ยหายนะคะบัสบอมอุ้ย อุ้ยแป๊บนึงนะคะ หายไปไหนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย